ก็สวัสดีนะครับ พบกับอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan นะครับ วันนี้อาจารย์ป๋องได้มีโอกาสซื้อไม้ตัวนี้มานะครับ ซื้อไม้ให้กับ น้องๆที่ฝึกซ้อมด้วยกันนี่นะครับชื่อว่าน้องปันนะครับ คือไม้รุ่น Hurricane Fang Bo นะครับ นี่เลยครับ ใหม่อยู่ใน ซีลพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ มีโฮโลแกรม Double Happiness DHS นะครับ ผมออกเสียงแบบลาวๆนะ DHS นะครับ นะ ถ้าออกเสียงใส่ DHS นะครับ พูดไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้เสียสาระอะไร วันนี้ก็จะมาลองเดาะเปรียบเทียบระหว่าง Hurricane Long 5 นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น Hurricane Long 5 ที่เป็นตัว Provincial นะครับ โค้ดของ รหัสของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะนี่เลยนะครับ Fang Bo ครับ X5 หรืออะไรอย่างนะ น่าจะ X5 ป่ะ X เฉยๆ Fang Bo X X2 X5 X อะไรไม่รู้ นะครับ ก็นี่โค้ดเขาก็มีโค้ดเหมือนกัน ถ้าเป็นตัว Commercial โค้ดก็จะประมาณนี้ B2X นะครับ ค่อยๆปาดนะครับ ไม่จวดนะครับ ค่อยๆปาด จวดแรงไม่ได้เดี๋ยวโดนผิวไม้นะครับ นะครับ ซีลของเขาก็จะเป็นแบบ ไม่ก๊อบแก๊บนะครับ เป็นแบบนุ่มๆนะครับ โอ้โห ตรงนี้ ด้ามหางปลา ต้องขอโทษด้วยด้ามหางปลาตรงนี้ติดแน่น โฮโลแกรมเขาเหนียวนะครับไม่ใช่ ซีลของเขา ฉีกขาดได้นะครับ เดี๋ยวไม้เป็นรอย จวดออกปั๊บ นะครับ ผิวไม้ลิมบ้าครับ ดูชั้น ไส้ของเขาก็เป็น ถ้าเป็นของจีนก็เป็น ALC แหละครับ ถ้าเป็นภาษาของเขาก็อารามิดคาร์บอนนะครับ นี่ครับ งานดีนะครับ งานเนี้ยบนะครับ งานเนี้ยบกว่าแต่ก่อนมากเลยนะครับ เมื่อก่อนผมได้มาก็ไม่ค่อยเนี้ยบ นี่ก็ลิมบ้าเหมือนกัน สังเกตที่ผิวไม้ครับ อันนี้ Provincial นะครับ ดูผิวไม้เรียงกัน ผิวไม้จะเรียงกันเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยครับ แต่อันนี้ก็ เป็นลิมบ้าที่เป็นแผ่นปื้นๆมาเลยนะครับ ธรรมดานะครับ ก็แล้วแต่คนชอบถนัดนะครับ ตีได้เหมือนกันครับ บางคนบอกว่าไม้นี้มันตีไม่ได้ ตีได้ครับ แต่อันนี้ก็อาจจะฟินกว่านะครับ ฟินยังไงนะครับ ก็แล้วแต่ความรู้สึกใครนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองเดาะฟังเสียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับโอเค เดี๋ยวไปลูกปิงปองมาก่อน ได้ลูกปิงปองมาแล้วนะครับ เมื่อกี้พอสวิดีโอไว้นะครับ นี่ ลูกของเราเป็นลูกฝึกซ้อมนะครับเบื้องต้นเรามาฟังเสียง เราเคยฟังเสียงไปแล้วนะครับ Hurricane Long 5 Provincial นะครับ เสียงต๊อกๆเลยนะครับ มาดูชั้นของเขาอีกทีหนึ่ง ดู เหมือนกันเลยนะครับ คล้ายกันเลยนะครับ แต่ว่าการ โอ้เหมือนMa Long จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับตัวนี้ เอามาลองเดาะ Fang Bo B2X เฮ้ย แน่นนะเนี่ย ต๊อกต๊อกนะเนี่ย เอาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวกลับไปฟังเฮอริเคนลองใหม่นะครับ นี่ไม่ธรรมดาครับ ดูเฮอริเคนลองอีกทีนึง อันนี้จะปุ๊กปุ๊กมากกว่านั้นจะปิ๊กปิ๊ก Fang Bo ต้องจับแบบนี้จะได้รู้สึกสัมผัสสั่นสะเทือน โอ้นี้ปิ๊กกว่า ต้องจับไม้แบบนี้ ต้องจับไม้นิดๆอย่างนี้ถ้ากำแน่นเดี๋ยว มันรับความสั่นไม่ได้ โอ้อันนี้สปริงกว่านิดหน่อยแต่อันนี้เป็นไง
soft หน่อย
อันนี้ soft ๆนะ
จะ soft นิดหน่อย
อ๋อวันนี้มีแขกรับเชิญครับเอาลองเดาะให้หน่อย ดูกับเดอะวันครับผมเดอะวันไทยบ้านครับ เดี๋ยวเขาบอกให้ฟังครับผม Fang Bo จบไปแล้วต่อไป เฮอริเคนลองให้
อ๋อผมว่า
ว่ามาเลย
จุด sweet spot ของไม้หลง5กว้างกว่าครับจะ area อยู่ประมาณนี้แต่ของ Fang Bo area อยู่แคบครับจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อ sweet spot แคบกว่า
จุด sweet spot จุดเด้งกว่าจะแคบกว่าครับ
แต่มันก็ป๊อกป๊อกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ตัวข้อดีของเขาคือกว้าง
กว้างกว่าครับ
อันนี้คือ
แคบ
แต่ตีได้ไหม
ตีได้ครับตีได้แต่ต้องแม่นยำเรื่องจุดหน่อย
อันนั้นระดับโปรเขาต้องแม่นยำแต่อันนี้ระดับมือสำรองก็ใช้ไม้นี้
ครับผม
มือโปรก็ใช้ไม้นี้ได้นะครับ อ้าว ถ้าใครชอบวิดีโอคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะครับแล้วกดแชร์ให้กับวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปิงปองไทบ้านนะครับฝากกดติดตามช่องปิงปองไทบ้านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการ compare เปรียบเทียบระหว่างเฮอริเคนลอง 5 แล้วก็ Fang Bo นะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ
ผมเคยตี Fang Bo รุ่นเก่าครับแต่ตัวนี้ผมทราบมาว่าเป็น Fang Bo รุ่นใหม่ผมรุ่นเก่าผมว่าไม่ work เท่าไหร่ครับแต่ต้องลองตีตัวนี้ดูน่าจะ work ก็ได้ครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับ
แต่ผมว่า Fang Bo B2X ที่ว่า 2X เนี้ยคือน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับเพิ่มความหนาของชั้นไม้แล้วก็ งานไม้ของเขาเนี้ยบกว่าเดิมนะครับผิวไม้เรียบเลยเมื่อก่อนนี่สากๆผมเคยซื้อมาผมไม่ตีเลยครับซื้อมาปุ๊บผมขายต่อเลยผมไม่ได้ว่าดูถูกไม้เขาหรอกมันเป็นจริงๆขอบนี่ก็จะตะปื้ตะปะอันนี้เนี้ยบขึ้นนะครับใครที่อยากหาไม้ที่แบบว่าเป็น มีพรีเซนเตอร์เป็น Fang Bo นะครับจากนักกีฬาทีมชาติจีนนะครับรองแชมป์โลกด้วยนะครับก็ไปหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ปิงปองชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็ ไม้นี้ผมก็ได้มาจากร้านปิงปองชลบุรีนะครับก็ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อร้านนี้ไปก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวใครที่อยาก เดี๋ยวผมจะติดยางใส่ไม้ Fang Bo B2X ด้ามสีชมพูตัวนี้นะครับ ติดกับยางอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยครับหรือว่าใครที่ชอบวิดีโอคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะครับหรืออย่าลืมกดแชร์วิดีโอไว้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับโอเคจบกันไปจริงๆแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิป compare ระหว่าง Hurricane Long 5 และ Hurricane Fang Bo B2X นะครับนี่ B2X ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู B2X ก่อน B2X AL AL ก็คือ L โอ้นับโค้ดกันยากเลยนะครับมันเป็นโค้ดรหัสภาษาอังกฤษนะครับ ไม้ที่60นะครับแต่อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าโค้ดอะไรไงแต่ว่าสังเกตดู ฟอนต์ของเขาจะไม่เหมือนกันนี่ฟอนต์สำหรับ provincial นะครับก็จะเป็นอันนี้ลำดับที่157นะครับ นี่ครับ โชเล่ ฟังไอ้ Ma Long โชเล่ดูหน้าเขานี่ท่า top เห็นไหมบิดไหล่เห็นไหมบอกเด็กทุกคนเลยครับบิดไหล่แบบนี้เอามือช่วยมาบิดไหล่อย่างนี้แล้วก็ฮุก นะครับโอเค ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ว่าไงไหมครับโค้ชหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปเลยนะครับกดติดตามไว้นะครับช่องปิงปองไทบ้านครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ